มันหอม
หอมเลย
ใกล้
เริ่มแล้วบ่
แล้ว
ตามมาไหม
จักก้อยเอา
เออ
เขากลับบ่พอ
มันตกแล้วอ่ะ
มันจนสิเฮิมเลยติ
มันถุงเกลือฮะ
อุ
เอาเก้ลือแมว
ยพอบุญมานะจักสามมื้อม่วงรับแน่
มุงไง มุงกระซอ
เฮ้ย
มันก็ซอแล้วมันใหญ่เลยเนาะ
ไงเลย
เอากลับเลย
ลมสักหัวสิได้ยินเด้อบ่พอเอ้ยลมน่ะ
พาแต่น้ำ
คัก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 
มันหอม
หอมเลย
ใกล้สุดแล้ว
เริ่มแล้วบ่ ตามมาไหม
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยป้าลมแท้ปอน
อยากบ่
ยินเสียงอยู่บ่
ได้ก็
กุ้งกินบ่ได้แต่ว่ามันกินได้
เอื้อ
เอาสิใส่ยาในอยู่
อืมจะเป็นหยัง
เราบอกให้มันถือให้มันถือวางนี่อ่ะ
เจ็บได้ แต่หยังเขาดูยังเจ็บ
เอาพอกันนะ
กิน
มาดีเด้อ
สบายดีสบายดีพี่น้องให้กินมะม่วง
กินมะม่วงม่วงน้ำกันเด้อ
ใส่ถุง
ป้าไอ้พ่อไงลมน่ะมันได้สิได้ยินบ่
ถามมัน
ใช่ไหมเอาดิ
ร้อนติ๊ก ลมแห้งเองเนาะ
โอ้ยแบบเรานี่มันมันจริงจะหน่อยก็ได้เนาะ
มันได้ยินอยู่แม่มันได้ยินอยู่
บ่มีไปนาไกลมันง่าย
โอ้ประเด็ก
ปลาเด็กกับปูลอยแล้วว่าติ
อืม
บ่นัวบ่
เป็นจังนางเลย
นัวบ่
มันสุกพักบ่ลูกมัน
กินก่อน
จักก้อยเอา
ดี
เออ
เขากลับบ่พอ
มันตกแล้วอ่ะ
มันจนสิเฮิมเลยติ
มันสิเฮิมแล้วนางเลย
กันเหรอ อืม
เฮ็ดแนวใดเด้ม่วงอันนี้จังสิเก็บกันได้กินได้ดูๆนี่เนาะ
อีหลา ตายในหน้ามาบ่นี่นะ บ่นะ อีหลาบ่คือในหน้าบ่
ใส่ตู้เย็นไว้
ช่องฟิตมันแม่นติ
เออ
อืม
ช่วงน้ำลายอยู่ ให้แล้วเนาะ
อืม
ถึงถึงเดือดแล้ว ม่วงมัน เนี่ย มันเอาง่ายหรอก
แบบ
แซ่บอร่อย
มวยมันซ้ำนะมวยมันซ้ำเลย
แซ่บอร่อย
ปิดล้างน้ำให้มันสะอาดเนาะ
อืม
อืม
ปลามันเจมันลืมจะกี่หามือมันก็แห้วหวานจะถูกเฉย
อืม
อยากเด้
อยากจะกินปะกินบ่ได้เมื่อกี้บ่นะบ่ได้กิน
มันฮ้อนมันฮ้อนน่ะมันแสบเลย
อืม
อืม
ข้าวบอกกินมาก
เจ็บปาก
ที่ปาก
อืม
ปากมันพองจมูกอยู่นะ
อืม
มันนั่งตำมันแตกตำมันตำต้องแข็ง
อืมแกะแก้กัน
อืม
แถวนั้นเคยเป็นนี่เด้อจะบอกมันจะเป็นน้ำอื่นอีกเจ้าของบ่
กินกินไปอ่ะ
แล้วก็ยอดเชือกกระเด้งใส่ที่ล่ะ
麦当劳汉堡。
เป่าพุ่งเลยเลย
มีโอกาสมัน
เป่าพุ่งเลยมันเฮ็ดก็มันเฮ็ดเฮือนเลยนี่
กำปู ประเด็กอะไรที่หอยครับ
อึดนักประเดกนะทีทีลำก็มีทีบลำก็มีทีแดง
มี
麦当劳汉堡。
ก็มี
มีแต่ประเด็กขึ้นไป
โอ้ยพูดอ่ะประเดกเก่าก็ยังโชงทางประเดกเก่าปีกาย
เมืองในเฮือนหน่อยว่าโจมนะมีแต่พังเปะแล้วจนบ่อยู่
โอ้แต่กระโดดแห้ง
<laughs> ทางแตกอันนี้
แตกจะรถพอแห้ง
ใส่กระปุก ว่า ขึ้นกิน ผมให้อยู่
เออกินกระแสบอยู่ไหน อะไรนี่
แซ่บอยู่แล้วนะปลาแดกเก่าก็แซ่บกินปลาแดกเก่ากูไม่ได้กินได้ปลาแดกใหม่ปีนี้
อืม
อยู่ท่าก้าวกระปูขึ้นมาเลยเก่า
<laughs> มันเจ็บปากเลยครับ
นี่นี่
อืมขอบคุณ ก่อนปูป่ะ
กินแล้วก็ปูเป็นยังไงหนึ่ง
อืม
มันก็เข้มแห้งเนาะ
อืม หวานหวานปะ
ใส่อีก
มันเค็มเนาะ
ปลาแดกนี่มันจะเค็มแห้งเนาะ ไม่ได้ใส่เกลือพอดีจ้ะ หรือหรือพอไอ้นางใส่บ่
บ่มันได้อันนั้น
ใช่ตามพริกหน่อยนึง
อ่า
ใส่ตามพริกหน่อยหนึ่งเรามันอยากเค็ม
อันนี้ กินอันนี้ มันจะเข้ม
มันเค็มน้ำติ่งแดงแห้งน่ะปลาแดกน่ะ
อืม ปลาแดกเค็มมันสีแดง
หาชื่อเกลือบ้านร้านเริ่มใหม่เหรอ
หาชื่อเกลือเริ่มเริ่มมาเมให้แม่
สิใช้บัตรอะไร
จักใส่ได้แม่ให้บ่จักแล้วบ่เคยไป
อ่ะ
บ้านรัน
เกลือเกลือบ้านร้านแซ่บ มาเห็ดปลาแหลกหอมคือปลาแหลกบ้านร้าน
แต่ปลาแดกบ้านรันก็ยังแซ่บสิ
อืม
อืม
บ้านรันพุ่นทองคนได้ทางบ้านนั้นคนได้บ้านนั้น เมแป้งพุ่นแหละ
อืม
แถวนั้นแล้วเออ
อืม
บ้านบึกดงทงนั่น
อืม
แถวนั้นบ้านกกแดงคุณเกลือแซ่บปลาแดกแซ่บดูบ้านกกแดง
อืม แล้วเหรอ
รู้จักบ่ปะ
โอ้กระรองบ้านน้องกระรอง
อืม
จากวันนี้
บ้านกระรองนั่นเกลือปีวิชา เที่ยว
ไป
อืม
กายว่า
โอเค
หากันบ่เอาน้ำปีวิชาเรากันเอาน้ำไผ่หน้ากันเรา
อืม
เอาตัดตาลกันบ่เอากันขี้เดียดกัน ตักเอาน้ำห้วยนั่น ทั้งนี้ก็ปีซ่าทั้งนี้ก็ปีวิชาห้วยอยู่ทางกลาง
โอ้
อืม เขาก็ไม่เก่า
อืม
อ่าไปช่วย บ้านรองเลาะช่วยผู้บอลผู้แขนมื้อเช้านี้เราเอารับซีนให้อยู่
อืม
บ่ได้เอามากิน
เป็นอีละ
แต่ว่า
อืม กินมะม่วง แต่มันบ่อยากเข้าเนาะ
เออ
บ่เข้ามาอีกมาเน้น ชุก
ชุกได้มาอีกวันนี้นะ
เพิ่ม
อันนี้ก็ยังจะชุกเลยนะมันกิน
เอารถลงไปผู้สั้นเอาแล้ว
ใช่รถรถ
บ่ทันนัวเนาะ
คำเออคำกินถมก่อนเลย
กินส้มลูกกินส้ม นี่นี่นี่ ปลาแดกแซ่บ
พอวุดขึ้นเอาเด้อกกมันเลย
งูแตนเก้าได้หลายเลยนะ
ไม่จ้อยบัดแม่น
หึ
หึบ่ได้
แต่มันอยู่กล้องนั่นพอได้กล้องบักเดือพอได้พนางกลายไปพอได้กล้องบักเดือมันไม่ได้ง่ายแบบนี้นะ
ง่ายปะ เก้าย่าง
แต่มันชูมีน้ำนี่
ย่างกายไปก็ใส่งอนแล้วปักกัน
ผู้กล้องบักเดือเจ้ากลายไปแล้วมันถือว่าใส่
บ่เห็น
บ่ได้เห็นบ่เฮ้ย
งอนใช่นะ อืม
บ่
แตนน่ะมันพยุดเยอะแต่เก่านะ
มันลมแห้งเนาะอู้อู้อู้ครับ
อืม
มันย่างกายห่มมันชื่อมันก็ยังไหลต่อ
เขาอยู่เหงามันพี่เอาอยู่เหงา
เออ
หัวหนึ่งบ่แม่นสิน้อยได้ผัวหนึ่ง
นายไง
นี่
อืม
อยากต้นไง โอ้ยหามาแค่
กินกูมื้อ
ทางอันประตูเด้เนาะเราอึดหมักม่วงกินเนาะ
แซ่บเลย
อ่า
ซื้อเอาแล้วนะ
แซ่บกินกูมื้อเลย
อ่ามันมาทิมยังนะมันเกิดอยู่อะไร
มะม่วงกระซอ
อ้ามทิมบดอันนี้
มีแต่
อ้ามทิมบดหอยค่ำอันนี้
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะ
อ้าม
มันบา
เออ
ทิมอ่อนไม่อันนี้
ปี
แต่ หมูซอที่เป็นอันนี้แหละ
มันดื้อได้อันนี้นะเนาะฮะ
บาปีที่ว่ามันโรคอ่ะ
กิน
อืม กลางหมดแล้ว
ม่วงน้ำหนองไม้ม่วงน้ำหนองไม้เจ้าเป็นชุปี
อืม
ปีนี้ได้เป็นลายในปีนี้ปีหน้ายังได้กว่านี้ปีหน้าเนาะ
อ้ามที่เขาลอยค่ำอันนี้ มันใช้ข้อว่านาเป็นยังไงนี่เนาะนางเนาะ
กายนี่หาย หายที่กินบูมีเนาะ
คือมาพุ่นก็อืม
หาหมามันจีแจง
ที่ไหนเห็นมา
มันเป็นสองรุ่นนะได้ม่วงน้ำหนองไม้เฮานะ รุ่นก่อนนะรุ่นเบิด
มันก็แซ่บอยู่บ่
ชมชมได้
สูงแห้งก็บ่แซ่บ
ไว้กินสุกมันมันบ่สุก
มะม่วงแอปเปิ้ลหวัดแข็ง
ช่วยไปถึงเหมือนเหม็นบ่ได้บ่นางเหม็นได้อยู่ดิ
แม่นได้นะพ่อยนางอ่ะขึ้น
อืม ถ้าจะอ่อนมันได้ได้จะขึ้นไป
ซ้ำแล้ว
เพิ่นสะออนแล้วปะ
<laughs> จะอ่อน
มีแตนบ่ว่าขึ้นไปซังแม่นอยู่
ตกลงมามันก็มันก็ซ้ำแล้วอะมันก็ต้อง
บ่ได้ล่นได้กันแม่นก็ค่าข้างอยู่
จะไข่เบิ่งว่านาง ไข่เบิ่งกระเด้งตรงอยู่แล้ว
ตัวนั้น
มุกชื่อมันนั่นบ่
พวกชื่อมันนั่นแหละเมล่างคักเลยเมก็ใช้เมดูหน่อยเมื่อคายสองทางน้อยนี่
เขาชื่ออยู่บ่
ทั้งสองทางน้อยนี่
โอ้มันน่ะเปละ
ชื่ออยู่บ่มีคนชื่ออยู่บ่มา
เป็นตัวจ้าอยู่เนาะ
จักได้มาจากน้ำมันจักมันได้ขายไม่ได้ขายมาจากน้ำมันเลย มันเราไปขายมือชีวิตได้เก้าสิบมันนะเก้าสิบห้ามันไม่ได้มาเลยสองพันห้า
จังหวะที่ว่าซื้ออันนี้มา
อันนี้
สิบพัน
อันละสิบพันทางละสิบพันเนี่ย
อืม
ว่าไป ว่าไปทางไหน
ไปนะแม่
<laughs>
ตู้น้อย
มามา
มันทันได้ไปขายมันทันได้เบิดก่อน
กินแม่กลางปูนะเฮ้ย คุยใช่เฮ้ย
เข้มแห้ง
เข้มแห้ง
กินข้าวมา
ไม่ดึงใส่เกลือได้ปะ มาฝึกจะประเด็ก
ใช่มันบ่ฮ้อนมัน ครับแบบนี้เล่นน้ำบ่คักแล้ว
ปลาปลาซิวตัวนึงนั่นเป็นนั่น
กันกันอันกอยให้โตขึ้นไปกินตอนนั้นน่ะกินเบิดอยู่บ่
เอาลูกหล่ะ
เบิด
กีฬาบ่อยากบ่
ถิ่มจ้ะ
เบิด
กินลูกหล่ะ อ่าแม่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 
บ้าน บ้านนี่ฮ้อนแห้งดีบ้าน
กีฬาบ่กัด กีฬาบ่อยาก
มื้อนี้อะดินน้ำมาสิหนาวดิมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นสงพระเนาะ
กีฬาบ่อยากมาบังเลยลูกเด็กยังไงนี่มันเป่ายังไงนี่
อืม
มันเป่าพุ่งมาอันนี้ลองลูกหล่ะ
มักซิดีกับกระซ้ำหนึงเบิดอันน่ะ
เป่าพุ่งได้
อืม
ฮะมันเป่าพุ่งได้ตรงไหนฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เบิดจังมากอ่ะถามมากอ่ะ หมากใหญ่ใหญ่
ม่วงอันไข่ก็จักว่าเฮิมได้จัก
อยู่มีของไม้จ้ะ ของไม้อะแดง
ใหญ่ใหญ่กว่ามะม่วงกระซอเด้ตอนนั้นก็
มันใหญ่กับมุกมัวไม่เหมือนเลย
ยำยำ
ข้าวที่ตำใส่กระโดนดิลูกสมเอง
บ่
ตำแบบกระโดนแซ่บ ข้าวที่ไปบกิน
มือก็อยาก
อืม
เนี่ยมันคือเนาะ
ไปงัวในครัวจักก้อยไปกระโดน
ให้เขาใน
มันเข่าอะไรไม่อยากวันนี้อยากเมืองไปได้ พ่อมึงเรากินไม่พอ
อืม
พอแล้วกินกินส้มเก่งก็ได้พอ
เรากินเก่งเลย
อืม
แต่เรากินก็ไม่เคยจองกันเมื่อมันได้ มันเราอยากหรอวะ
เราเลยจับกล้องให้อื่นได้เอื้อเอื้ออยู่ดิ
อ่า
อืม
พวกขี้บะแบบ
กี่บาท
โอ้ย ว่าไม่ว่าได้ไม่กินบ่ได้ได้
ไม่ว่าได้มันอยากไล่ห่างเลย
อืม
เอิงบ่สิมือ
หลานไปใช้
นี่แหละ
เขาเขาจะไปดิ
ตื่นจ้ะ
เด่นท่าพลัง
<laughs> ฮะ
โอ้ไก่เลยครับ
มีไปกับไพ่น่ะ
ไปก็มุ่งเนาะ ขี่ใหญ่ไปเลย
ฮะ
ขี่รถใหญ่ไป
ให้หมูตุ
ท่าพลังใช่หรอท่าพลัง
มุ่งอยู่สีบุญเรื่อง ท่าแขก
ไปนอนพุ่น
นี่บอกวันเกิดนะ
ไปนอนข้างดิ
บริโนอนไปแล้วก็มา
ไปเลยสิมาที่ท่านได้เล่นมีช้าง
เออไปฮอดถึงค่ำเลย
<coughs> มือกูเป็นไก่
สิบสองโมงสิบ่ายโมงเลยดิ
อืม
มันเกิดแล้วแรง
อืม
แต่มันเกิดอะ
ไปก็จ้ามือหนึ่งไปอยู่ล่ะ
ไปจะไปเฮามืออื่นเนาะ
ตัวสิไปหยังพาไปกับพ่อกระเทินเนาะ
อืม ถ้าพลังมันใกล้สิ มากะแปดเก้าโมงน่ะพระจุบุเคยเนี่ยล่ะแม่ก็นอนได้นางเลยรับแล้ว
แล้วแต่ละ
เชื่อแต่ใจ
แล้วแต่ใจ
ไปมัน นัดเกิดฉันจ้าที่เราไปจัง
อ่า พอละ
น้ำเย็นไหมล่ะน้ำเย็นไหมล่ะ
จะน้ำเย็นในลูกละเพื่อนเพื่อนถูก
อืม
มันเห็ดยังล่ะมันเผาไหมจังโอ้มันเก่งแท้นี่บ่
บัญชีมากนะพอละ
ตายไม่ทับตีนนั่นน่ะนี่ย่อขึ้นย่อขึ้นเออฮานย่อขึ้นแล้วอุ้ยแข้งจนแดงฮะนะเนาะ
ไหวละ แซ่บอยู่ คำมันเทิมมันแซ่บมองเลย
เห็นบ่ เนาะ
มันเทิม
ขี่ม้าได้นี่ว่านาจัง
มันเฮิมกะมันเฮิมกันสิกันสิเฮ็ดอันมะม่วงแบบว่าเอามาลอกกาบมันแล้วก็เอาไปเชื่อมใส่น้ำตาลแล้วก็ตากแดดเมียน
เจ็บจังดิ
แล้วก็เอาเมียนมากินดูๆนั่นนะ
เห็ดมันมงแฟน ทำมาแต่
คือเราเข่าได้แต่เข่าแล้วมึงเนาะเราไม่ต้องมาเข่าเองหรอก
เอาเบิด
เราเมื่อ
เฮ็ดคือเก่าเนาะเฮ้ย
เอากินตัวออกตัวมันน้อยแท้น่ะ
เอาตัวนั้นมันแข็งมันกินได้
หล่ามึง ลำพืชมันได้ปืนติดชักกันได้ครับ
แง่ลม เนาะ ลมแห้งอีแล้วเบิ่งสังเกตเบิ่งกระเป๋า
โอ้ยแพงกันแล้ว
โอ้ โอ้
ก็ได้เอง
โอเคกินก่อนหน่อย
ไม่เอาเนี่ย
เปล่าเลย
บางคำกับแปดโมงไป
อิ่มแล้วอิ่มแล้วพี่น้องเลย อิ่มแล
กระจับเลย้
วนี่ เอานั่นเมื่อให้
ได้เงินเลยได้เกิดตอนเลิกตีตรงเลิกเพื่อน
เออดกของนี่พันบอล
<laughs> อย่าอย่าอ้วนเพิ่นสะท้อง เพิ่นอยาก ในพัวหนึ่งอะเนาะ
สิ้นห้อง แม่บักทิดก็แล้วว่ะ
อืม
ห้องอยู่อ้วนก็แล้วห้องป้าแล้วบัดนี้ว่ะ
พัว พัวเดียวหาม่วงไอหาลูก
ยังนะ
หาหน่วย
มันบางทีมันก็หลายกว่านี้
อืม
อยู่ลุมผู้ก็กองใหญ่เลย
บางกก อ่ะส่วนลายเดี๋ยวนี้มันมีแต่อยากเป็นนกอันอันเดียวนะ เป็นอันหน้าหมากเดียวนะ
มุงของเฮาเนาะ
มันไม่ได้ ฮะ มันไม่ได้ค่อยเป็นพัวนะ
งานสิฮักเลยพอบุญก็ถ่วงนี่สิแม่นสิหาไม่ครับ
ช่างพูดเนี่ยโลกอยู่วะทางเหนือพุ่น
ยังอีน้อยเองแน่
บ่หมกม่วงนะน้ำเฮือนชูเนี่ยมันมันบ่รกเด้นะ
นี่
เงินปลาเวียงกับมังไงทำนาง
ยัง ฮะ ยังน้อยรุ่นนี่น้อยหนึ่ง
ดกบอลนี่ได้พัน
แล้วมันหนักหนักอยู่เลย
ซ้ำนี่ซ้ำจะ
เดี๋ยวมันมันมันเฮิมก่อนเฮาสิเอามาให้กินมะม่วง
มันเป็นเลยนะ
แอปเปิ้ล
เป็นน้ำอากาศมันบ่คือกัน
ดกบอลนี่ได้
ไม่ใช่มันคล้ายๆว่า
อืม
มันเกิดออกมา
ปลาบี้พ่อนี่ไอ้ตัวนี้
อืม
ว่า
<laughs>
อ้าวคืนมัน
เราเราเราเป็นบอนรับบัตรเชิญได้นะมื้อเช้านี่เชิญเชิญเนาะว่ะ
อิ่มอิ่ม
โอ้ยบ่งอกแล้ว
กินม่วงอิ่มเลย
เอาสิ
มันไม่ได้กินข้าว
แต่เบิด
บ่งอกยาวทำนางไงล่ะ
เมื่อกินรัดสิ้นอยู่เฮือนเอามาแต่เฮือนบ่ผูกแขนมื้อเช้านี่
อืม
บ่กินเพิ่นก็เพื่อทุงให้
เจอรี่นะ
<laughs> เออไปตู้มาได้เขาว่าเขากินข้าวแล้ว
เออ ไป เมื่อไปจะไป
อืม
อืมเมื่อเฮือนพุ่น
ไป มีแฮงอยู่ได้โพดบาลอกบัดเกิดกะ
เอาหันมาใส่อะไร
<laughs>
ใส่ชิก้านรถ
เอาผูกบางนี่ว่าย่ายฟักนั่นเอา
เออ
แล้วแล้ว ย่ายฟักนี่แม่เอา
ฮัลโหลไปบ้านไปเมื่อไปลูกไป เมื่อปาตู้ไป
เลยที่ว่าให้งาม
เอาแบบไหนเอาแบบไหน
เอาใช่ไหมแว่นนะ
งามแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ป่ะ
ตั้งในหลาน
อืมเอาเอาเอาโอ้
แพงได้ลูกหลานลูกหลานบ่แพงแม่นะ
แห้งกันอยู่ทางนี้
แพงได้ลูกหลานลูกหลานบ่แพงแม่นะเนาะ
เออ
มา
จะนำไถ่อ่ะ
ป่านนี้ใจสิ
เออ
บอกอ่ะ
นอนเลย
จักปีแล้วปีนี้จักปี
มานอนน้ำแม่
สิบแปดปีแล้วจ้าเป็นสาวแล้วอ่ะ
เออ
เป็นสาวแล้วจ้าเอว
หัวแล้วจ้า
ใหญ่
กำ
เอาผัวว่าปีหน้านี่
แล้วใหญ่แล้ว
อืม
เอาผัวว่าปีนี้
อุ้ยอุ้ยไปเอาเขาหรอก
ถ้าจะเอา
อุ้ยไปเอาเขาหรอก
ถ้าจะเอา
เลี้ยงกุ้มอยู่แล้วเขาว่านอกผู้ใดเอากับมึงเนี่ย
เออ
มีวัดใส่เอา
จอยจำจีน่ะมีไข่น่ะข้าวปั้นเดียวก็บ่เบิด
เออเออ สิบแปดปีเต็มมื้อนี้
แอลเอสเนาะแอลเอส
อืม
เนาะ
เออ สิบแปดปีเต็ม
ข้าวปั้นเดียวก็เบิดไผเอาก็กุ้มอยู่หรอก
เนาะ ไปบาดไป บาดเลยค่ะ
เอามากุ้งตัวนี้เฮ้ย
กินลายวะ
เอากล้วยเมื่อละบาทเมื่อฮัตเบอร์เดย์
หืม หืม อืมไปไป
เอาไหม
โอ้ยกับเพื่อนเฮากับมี
มึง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 
ยังบ่เบิดเรื่องง่วงนี่พี่น้องเลย
เอาเมื่อเมื่อชูหมูกินอยู่เพื่อนละ
นี่นี่
เต็มเลย
เหยียบขี้นี่
เนาะ
โทรโทรน้องชายจังหน่อยนะ
เบิ่งแน่เอาเอา
ใช้
แม่
บึ้นไปแล้ว
บื้นไปทางไหนโลก
แม่นี่แม่
บอกมันบึ้นไปแล้ว
บื้นไปทางไหนโลก
เบิ่งได้ขี้ขี้ขี้
เออ
เฮ็ดนะนะ
มันซ้ำเลย
เป็นเราออกไป
เบิ่งแน่ตีนบ่ได้ใส่เกลือเครื่องเหยียบขี้เป็ดนั่นไหน
นั่น
เออไม่ใช่ว่า
กำลังเหลาไม้
เออ
กองครบ
กล้วยหอมแล้ว
ให้ยังลูกให้ยังอ่ะเอ้ย
บ่มีอารมณ์แล้วเป็ดกับเป็ดเนาะ
อืม เป็ดเป็ดญาติกินกล้วย <laughs> ไปเมื่อพี่น้องไอ้บ้านนี้เนาะไปฮอดแล้วลูกละลงมานี่คือชึ่งเลยลูกอ้าผู้ล่มเบิดเสื้อผ้าเฮาอ้าคือล่มมันน่ะล่มหมดแล้วว่านเอ้ยโอ้บ่ลงมาเบิ่งลูกลูกผู้ไงล่มหมดเลยผู้โอ้ยงัวตำ
อุ้ยล่มหมดเลย
<laughs> มาเก็บเก็บลูกละเก็บเออ
หอมบ่
มาไว้เก็บแน่ไปหน้าตู้มาหลดหล่นหล่นหมดเลยเนาะเก็บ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 ช่วยมึงเนี่ยโอ้เออขี้พุ่นนะสั้นก่อนนะยังเหยียบใช่บัดนี้ <laughs>
เออ
มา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 
กอยแจ้มาแล้ว
อืมกินแล้วทั้งนี้บ่ไหวแล้วบ่อยากเลยเนาะเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะมันนี่กะอยู่เฮือนอีกคือเก่า
เดี๋ยวหอดยามอยู่น้ำเฮือนน่ะเนาะ
นี่ก็ได้ อืม อยู่หลายมื้อนี่ได้เดือนนี่
ป้าหลายมือบ่เฒ่าหากจะมาอยู่จักคืน
อ่า บ่ได้ไปเวียกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าช่วงสงกรานต์นี่เนาะหยุดยาวเลย
เสืออีโม่เลย
เออแม่นเฮ้ยลูกโดย <laughs> เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังชี้หยัง <laughs> ว่าเออฮะอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดปุ๋ยอืมฮ่าจกหมักม่วงออกมาบาดนี่เนาะม่วงกระจอ
เจ๊ทองเฮ็ดมื้อนี้ก็เบิด
อ่า เบิดบ่เรากินมื้อเดียวเบิดบ่อ๋อดูเอาเอาซะพี่น้องบ่บุญกับบ่ไหวละมันมาแหละกินปุ๊บมาปั๊บเนาะ <laughs> กินเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้อ่ากินแล้วเขากินน้ำเลยเด้ผู้เสียงตู้เพิ่นเล่นน้ำสงกรานต์พี่น้องเอ้ยบุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่เนาะอ๋อดูเอาเอาพี่น้องเฮือนเฮาอยู่หิมผีไปซ่ามันก็เลย <laughs> อันนี้แน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เห็นแบบว่าหลายคู่หลายคนเล่นผ่านเนาะไปจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลำลาเลยเด้อเนาะอยู่นะกินสมหมกม่วงพี่น้องเอ้ยอ่าแก้ง่วงแก้หิวแก้อยากพี่น้องเนาะบ่ได้ไปไสไปไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อเนาะแม่พี่น้องเนาะปีใหม่นี่ก็เดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเบิดสุขุทุกคนเนาะโดยไปแล้วพี่น้องสบายดี